กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับความมันที่บอกเลยว่าเป็นความมันของ transitive verb กับ intransitive verb นะครับ อย่างที่บอกกันนะครับ Irregular verb ก็คือกริยาที่สามารถผันช่อง 2 ช่อง 3 โดยไม่ได้เติม ed นะครับ ถ้าสมมติว่าเป็น regular verb เนี่ย มันจะเป็นกริยาการผันช่อง 1 ช่อง 2 ช่อง 3 เป็นการเติม ed ธรรมดา แต่ irregular verb เนี่ยเป็นการผันแบบไม่เติม ed แต่เปลี่ยนรูปนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ พี่ขอยกตัวอย่างนะครับ น้องดูนะครับ lie lay lain นะครับ lay laid laid แล้วมี lie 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 โอ้โห มาลักษณะนี้เลยนะครับ ทีนี้คำถามคือถ้าเราไม่เข้าใจว่า verb เนี่ย verb ทั้งสามตัวเนี่ยที่พี่บอกนิดนึงนะ จริง ๆ แล้ว verb ทั้งสามตัวเนี่ย มันเขียนคล้ายกัน แต่มันแปลไม่เหมือนกันเลยนะครับ lie ตัวนี้นะ แปลว่านอน lay ตัวนี้ แปลว่าวาง ส่วน lie ตัวนี้ แปลว่าโกหกนะครับ อันนี้ภาษาอังกฤษ อันนี้ภาษาไทย ทีนี้คำถามคือ ไอ้วางกับนอนเนี่ย มันต่างกันยังไงนะครับ วางกับนอนต่างกันยังไง นั่นคือน้องต้องทำความเข้าใจว่า verb เนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นสองแบบนะครับ แบบแรกเนี่ย มันคือ transitive verb เขาจะย่อด้วย VT เอาใหม่นะ transitive verb หรือ VT คือ verb ที่ต้องการกรรมนะครับ อีกตัวหนึ่งคือ VI เขาเรียกว่า intransitive verb ก็คือ verb ที่ไม่ต้องการกรรม ทีนี้พี่ขอถามง่าย ๆว่านะครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่า verb ตัวไหนต้องการกรรมหรือไม่ต้องการกรรม ดูนะครับ ดูนะ ดูภาษาไทยง่ายๆนะครับ ฉัน กิน ถามตัวเองดิถ้าน้องถามว่า ฉันกินเนี่ย น้องอยากรู้ไหมว่ากินอะไร ถูก กินจะต้องบวกกันเห็นใช่ไหมครับ เช่นนะครับ ฉันกินไก่นะครับ ฉันกินหมูนะครับ ฉันกินเนื้อนะครับ พอนึกออกไหมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกินเป็นลักษณะของ verb ตัวหนึ่งที่ต้องการกรรม แต่ถ้าสมมุติว่าเป็น intransitive verb เป็น verb ที่ไม่ต้องการกรรม เช่นนะครับ บอกว่านะครับ ดูนะ ฉันเดิน น้องคิดว่าต้องการกรรมไหม ไม่ต้องการ ถูกไหมครับ ถ้ามีบางคนแย้งบอกว่า เฮ้ย ไม่ใช่ ผมเคยเห็นประโยคลักษณะว่าเดินมันมีคำต่อท้ายนะ น้องอาจจะเคยเห็นว่าฉันเดินในสวน กรุณาอย่าเอา grammar ภาษาไทยกับ grammar ภาษาอังกฤษมาปนกันนะครับ ฉันเดินในสวน เขียนเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า I walk นะครับ in the park ทีนี้มาตีความกันต่อคำถามว่า in the park เนี่ยคือกรรมใช่หรือไม่นะครับ in the park คือกรรมใช่หรือไม่คำตอบคือไม่ใช่ in the park คือ preposition of place เป็น preposition ตัวบอกตำแหน่งว่าสถานที่นั้นนะครับเขาทำ verb ตัวนี้ณสถานที่ไหน หรือน้องอาจจะเคยเห็นอีกลักษณะหนึ่งเช่น I walk นะครับ in the evening นะครับ ฉันเดินในเวลาเย็นนะครับคำว่าในเวลาเย็นไม่ใช่กรรม แต่เป็น adverb of place เป็นตัวบอกเวลาว่าเขาเดินตอนเย็น เขาเดินในสวนพวกนี้ไม่ใช่กรรมนะครับ แต่เป็น preposition นะครับ ที่บอก adverb of place adverb of time preposition of place preposition of time นะครับ แต่มันไม่ใช่กรรมปึ๊บ การดูtransitive verb หรือ intransitive verb เนี่ยสำคัญมาก เนื่องจากว่านะครับ น้องดูการใช้พวกนี้นะ คือมันจะเป็นการใช้ที่ถ้าใครไม่เข้าใจเนี่ยพี่บอกเลยว่าสับสนมาก และน้องไม่มีทางทำข้อสอบได้นะครับยกตัวอย่างของการใช้พวก lie lay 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 ให้ดูนะครับ สมมุติ lie ตัวนี้แปลว่านอนนะครับ lie ตัวนี้แปลว่านอน น้องดูนะครับ ถ้ามีคนเขียนว่า I lay on the bed คำถามคือ lay ตัวเนี้ย มันจะเป็น VI หรือ VT นะครับ มันเป็นตัวไหนกันแน่ระหว่าง VI กับ VT เราก็ต้องมาดูตัวที่ตามมันนะครับ I lay on the bed ก็คือฉันตึ๊ดตึ๊ดบนเตียง โอ้โห รู้เลย บนเตียงเนี่ย มันเป็น preposition น้องเห็นเปล่า preposition บอกสถานที่เขาเรียก preposition of place บอกสถานที่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวเนี้ยนะครับ เป็น VI คือ intransitive verb ไม่ต้องการกรรมนะครับ ฉันนอนบนเตียง มันจะแปลว่าฉันนอนบนเตียง แต่ถ้าสมมุติว่านะครับ น้องดูนะครับ he อ่ะ ไม่ต้องเอา I เหมือนกันนะครับ I lay up the basketball นะครับ I lay up the basketball น้องดูนะ lay ตัวนี้นะครับ the basketball เป็นคำนาม คำนามตัวนี้ทำหน้าที่เป็นกรรม รู้ได้ยังไงเป็นคำนาม โอ้โห จบเลย เห็นไหมครับ เห็น the เปล่า the คือ article a an the มันนำหน้าคำนามถูกไหมครับ เพราะนั้นเนี่ย ถ้าคำนามเนี่ยอยู่หลัง verb โอ้โห จบ เป็นกรรม นั่นหมายความว่า lay ตัวเนี้ยนะครับ แปลว่าวาง นี่คือ verb to lay up lay up คือตอนที่น้องเล่นบาสตอนม.2 ม.3 นะครับ lay up ก็คือวาง lay ตัวนี้แปลว่านอน สังเกตนะว่า lay ตัวนี้นะครับ เป็น verb ช่องสองแต่ lay ตัวนี้เป็น verb ช่องหนึ่งเนี่ยอันนี้เป็น verb ช่องหนึ่งจาก lay laid laid อันเนี้ยเป็น verb ช่องสองจาก lie lay lain เห็นป่ะทีนี้ถ้าสมมติว่าน้องไม่รู้ว่าเฮ้ยมันคือ VI หรือ VT น้องก็ไม่สามารถตอบเลยว่ามันเป็นช่องหนึ่งหรือช่องสองถูกไหมถ้าน้องรู้ว่ามันคือ intransitive verb ปุ๊บรู้ได้เลยว่าเป็นช่องสองถูกไหมครับหรือเนี่ยนะครับเนี่ย I lay up the basketball รู้เลยว่าเป็นช่องหนึ่งเพราะถ้าเป็นช่องสองปุ๊บน้องต้องเปลี่ยน lay ตรงนี้เป็น laid ใช่ไหมนะครับเป็น laid นะครับแล้วใส่ adverb of time ที่บอกความเป็นอดีตนะครับเช่นใส่ไปเลย นะครับ I laid up the basketball yesterday คือผมทำการ lay up ตัวบาสเกตบอลเมื่อวานนี้ถูกไหมนะครับทีนี้ตัวที่สาม lie โกหก lie โกหกน้องสังเกตนะ ช่องหนึ่งของคำว่าโกหกจะเขียนเหมือนช่องหนึ่งของคำว่านอน ช่องสองของคำว่านอนจะเขียนเหมือนช่องหนึ่งของคำว่าวาง ถูกป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่บอกเลยว่าถ้าไม่มีทักษะของการใช้งานเนี่ยนะครับจบสำหรับ lie lay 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 laid laid lie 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 นะครับจบข้อสอบออกแน่นอนเลยนะในลักษณะนี้อาจจะไม่ได้บอกว่าออกคำว่า lie lay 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 laid laid เสมอไปนะครับแต่มีแนวโน้มว่า ออกในลักษณะของความสับสนการใช้ transitive และ intransitive verb นะครับต่อไปดูนะครับ rise R I S E rise นะครับแปลว่าขึ้น rise เนี่ยมีช่องหนึ่ง ช่องสองช่องสามนะครับ rise เนี่ย R I S E rise rose R I S E N risen นะครับ rise rose risen rise ตัวนี้แปลว่าขึ้น นะครับอีกตัวหนึ่งคือ raise R A I S E R A I S E D R A I S E D raise ตัวนี้แปลว่ายกคำถามคือขึ้นกับยกตัวไหนเป็น transitive ตัวไหนเป็น intransitive นะครับขึ้นเนี่ยยกตัวอย่างง่ายๆนะครับพระอาทิตย์ ขึ้นนึกออกไหมฮะนึกออกป่ะพระอาทิตย์ขึ้นก็คือ the sun rises ทำไม rises ประธานเอกพจน์กริยาเติม s นะครับ the sun rises นะครับ in the east ก็คือขึ้นในทิศตะวันออกนะครับเพราะฉะนั้นน่ะ rises เนี่ยเป็น intransitive verb แปลว่า verb ที่ไม่ต้องการกรรมนะครับแต่ตรงเนี้ยคำเนี้ยอ่านว่า raise แปลว่ายกเช่นนะครับ Jan นะครับโอเค Jan raises her hand to show Her requirement นะครับ แจนยกมือของเธอเพื่อแสดงความต้องการของเธอ นึกออกไหมครับ เพราะนั้นเนี่ยคำว่ายกมันต้องการกรรม raise บวก her hand her hand เป็นคำนามนะครับ her hand ตัวเนี้ยนะครับ เป็นคำนาม verb บวกนาม เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยกรรมชัวร์ นึกออกป่ะนะครับ ฉันกินไก่ ฉันเตะหมา เธอ เขียนหนังสือ นึกออกใช่ไหมครับ verb บวกนามเนี่ย นามมันทำหน้าที่เป็น subject กับ object มีอยู่สองอย่างนะครับ เพราะนั้นเนี่ย rise ขึ้น raise ยก ไอ้สองตัวเนี้ยนะครับ ออกข้อสอบทุกปีนะ ออกข้อสอบทุกปี แต่ว่าพี่จะพยายามชี้ให้น้องดูว่ามันคือ transitive verb กับ intransitive verb นะครับ เป็นสิ่งที่อยากให้น้องเข้าใจนะก่อนที่เราจะดูภาพใหญ่คือเรื่องของ tense กันนะครับ ลองดูอีกสองตัวนะครับ sit sat sat นะครับ เขาบอกว่ามันใช้สับสนกันมาก sit sat sat แปลว่านั่งนะครับ ต่อไป set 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 แปลว่าจัด นะครับ หรือ set up จัดอะไรบางอย่างทำไมช่องหนึ่งช่องสองช่องสามมันเขียนเหมือนกันเลย พี่ก็ไม่รู้นะครับ แต่มันคือ irregular verb คือ verb ที่ ไม่ใช่ผันรูปด้วยการเติม ed ทีนี้มาดูนะครับ Tom set up his task นะครับ last night ดูนะ มีคนบอกว่า Tom set up his task last night เฮ้ย พี่เขียนผิด พี่เขียนผิดเพราะว่าประธานเอกพจน์กริยาต้องเติม s พี่บอกว่าขอโทษนะครับ พี่เขียนถูก น้องดูนี่ last night last night บอกความเป็น อดีต เพราะฉะนั้นถ้าอดีตปุ๊บ ตรงนี้ต้องเป็นช่องอะไรครับ ช่องสองช่องสองของ set คืออะไร ก็คือ set เพราะว่ามันเป็น set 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 ช่องสองของมันก็คือ set นะครับ ถ้าน้องไปเสลอใส่ปุ๊บ set เติม s โอ้โห ดับดิ้น ดับ เข้าใจไหมครับ เพราะนี่มันคำว่า last night บอกความเป็นอดีต เห็นป่ะ นะครับ มันมีหลาย ๆ จุดนะครับ หลาย ๆ จุดซึ่งมันน่ากลัวนะครับ อีกคำหนึ่งดูนะ bet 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 นี่ก็ช่องหนึ่งช่องสองช่องสามเขียนเหมือนกัน ถูกไหมครับ แล้วไอ้ตัว intransitive verb เนี่ยที่มันใช้ผ่านตา ซึ่งน้องควรจะรู้ตอนสอบจริงเนี่ย มันเยอะมากนะครับ มีประมาณ300-400คำ เพราะนั้นเนี่ย ถ้าไม่ผ่านตาไม่ท่องแบบตั้งใจจริงๆอ่ะนะครับ ไม่มีทาง นี่อีกนะครับ ดูนะ buy bought bought กับอีกตัวหนึ่ง bring มีตัว r นะครับ Brought bring brought brought นะครับ buy bought bought กับ bring brought brought สังเกตนะ มันต่างแค่ตัว r นอกนั้นสะกดเหมือนกันทุกประการ ดูดีๆครับ ดูดีๆอ่ะให้เวลาดู3วินาที เห็นป่ะ สะกดเหมือนกันทุกประการยกเว้นมีตัว r เพราะฉะนั้นถ้าน้องเห็น verb ช่อง 2 หรือช่อง 3 หรือเห็นคำว่า brought ปุ๊บ มีคำว่า r มันต้องมาจากคำว่า bring แต่ถ้าไม่มี r ต้องมาจากคำว่า buy นะครับ ก็เป็นจุดบอกนิดนึงนะ เป็นจุดเล็กๆน้อยๆซึ่งเรื่องของ transitive intransitive regular irregular verb เนี่ย ยังไงก็ตามเนี่ย ออกข้อสอบ พอออกข้อสอบปุ๊บเนี่ย ถ้าเรา ไม่แม่นจริงอ่ะก็คือทักษะน้อยนะครับ ไม่มีทางทำได้ แต่ถ้าน้องเข้าใจเนี่ยแป๊บเดียวน้องทำได้เลยนะครับ ก็ขอให้พวกเราอ่านหนังสือกันเยอะๆ แล้วคราวหน้าเนี่ยเราจะกลับมาพบกันเต็มตัวเรื่อง tense ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญเรื่องแรกที่พี่อยากนำเสนอนะครับ โอเค ขอบคุณครับ